นี่นะคะป้าออนก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแบตร้านนี้นะคะ ชื่อร้านเนาะ เอกแสงนะคะเอกแสงนะคะ ตอนนี้น้องเขากำลังเปลี่ยนแบตให้ป้าออนอยู่ นี่นะคะก็ถอดแบตออกเรียบร้อยแล้ว น้องเขาก็จะใส่ให้ป้าออนใหม่ นะคะ โอ้มีแต่ฝุ่น ก็ไม่ได้เช็ดเนาะค่ะ มีแต่ขี้กับขี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเนาะยิ่งขับขี่หน้าฝนยิ่งฝุ่นเยอะ ขี้โคลนเยอะ ก็รอน้องเขาอยู่นะคะ ไปเอาแบตมาให้ป้าออนเปลี่ยนแบตใหม่ให้ป้าออน ชื่อร้านนะคะที่ป้าออนแวะเปลี่ยนแบต ก็มารอลุ้นนะคะว่าจะเท่าไหร่ ก็ป้าออนก็ให้น้องเขาเปลี่ยนแบตให้เฉยๆนะคะแบตเตอรี่ คิดว่าไฟสตาร์ทไม่ไม่ติดก็เป็นเพราะแบตนะคะ นี่นะคะน้องเขาก็เอามา จะเอามาใส่ให้แล้วนะคะนี่ค่ะ แกะกล่องไม่แกะกล่องแกะให้เห็นเห็นเลย วันก่อนปู่นะคะเอาไปเปลี่ยนอยู่ที่บ้านหนองแวง ตามร้านซ่อม รอบแรกนะคะรอบแรกก็มาใช้ได้สองสามวัน ก็ไฟก็ไม่ติดอีกนะคะ ป้าก็คิดว่าเกี่ยวกับแบตนี่แหละ เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะมารอลุ้น ว่าจะสตาร์ทติดไหม แกะกล่องให้เห็นเห็นเลย อันเก่าเนี่ยป้าออนก็จะเอาไป น้องเขาบอกว่าชาร์จแบตได้อยู่นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะลองเอาไปชาร์จลองดู เผื่อว่าปู่เขาชาร์จไม่เป็นเนาะปู่ก็อายุเยอะแล้ว ตามภาษาคนอายุเยอะอาจจะ ชาร์จไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวป้าจะเป็นคนลองมือนะคะเอาไปชาร์จเอง นี่ แบตเก่าแบตเก่าพ่อแม่พี่น้อง ป้าก็จะได้ไม่ไม่ต้องถีบแล้วทีเนี้ย ไม่ต้องยันเท้าแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ช่างอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสนะคะคุณ เอฟ ซี เนี่ย อำเภอวานรนิวาส ไปส่งกล่องข้าววันนี้สี่สี่สี่ใบ ก็พอได้จ่ายค่าแบตเตอรี่ <laughs> วันนี้ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ตัวกลับบ้าน ได้หม้อแบตเตอรี่ใหม่นะคะ กลับไปโชว์ปู่อยู่ที่บ้าน นี่นะคะน้องเขาก็ใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องเขาก็จะลองสตาร์ทให้ป้าออนดูนะคะ ติดไหมหนุ่ม <laughs> ยังไม่ติดนะคะยังไม่ติด นี่นะคะ ก็ติดแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี สตาร์ทติดแล้ว ตอนนี้น้องก็กำลังทดลองอยู่ ทดลองทดสอบดูแบบอยู่นะคะ อุ้ย เป็นยังไงใช้ได้เหรออะไรเนี่ยแสดงว่าโดนอีกแล้วนะ <laughs> โอ้ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมแสดงว่าเกี่ยวกับสายเนาะน่าโอ้ จ้าจ้าขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวปอนก็จะไปจ่ายค่าแบตแล้วนะคะ นี่นะคะก็สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้ว น้องเขาดูให้นะคะ น้องเขาบอกว่าเกี่ยวกับสายไฟตรงนี้นะคะคุณ เอฟ ซี เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะสายไฟ อาจจะเป็นแบบว่าขั้วหลวมหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะน้องที่ เป็นช่างนะคะอยู่ที่อำเภอวานอนนะคะนี่ค่ะร้านนี้นะคะ น้องเขาบอกแล้วก็แนะนำป้าออนเรียบร้อยแล้ว เขาว่าแบตที่เปลี่ยนไปนะคะสามอันสี่อันคงใช้ได้เหมือนกันนะคะเกี่ยวกับสายไฟเนาะ ตรงด้านนี้นะคะสายไฟข้อต่อนี่นะคะตรงนี้นะคะนี่ค่ะสายไฟ น้องเขาบอกว่าแบตใช้ได้อยู่นะคะแบตเก่าเนี่ยเนี่ยแบตตัวนี้นะคะ แต่ป้าออนก็ให้น้องเขาเปลี่ยนให้แล้วก็ต้องจ่ายนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สตาร์ทติดง่ายแล้ว ไม่กลัวแล้ว ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะเปลี่ยนให้ป้าออน อีกกระแสงนะคะ น้องเขาดูเช็คดูนะคะสายไฟ เกี่ยวกับสายไฟนะคะขั้วต่อสายไฟระหว่างหม้อแบตเนาะ ป้าออนก็เพิ่งได้ความรู้จากน้องเขานะคะน้องเขาแนะนำบอกนะคะ ถึงได้รู้ว่าแบตที่เปลี่ยนไปนะคะสามสี่อันก็คงจะใช้ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็พร้อมเดินทางกลับแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี วันนี้ก็ มาส่งกล่องให้คุณ เอฟ ซี นะคะ รวมทั้งหมดนะคะ สี่ใบนะคะสี่ใบ ตอนก็ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ วันนี้กลับกลับบ้านปู่ผ่องย่าพาก็ได้แบตเตอรี่ใหม่นะคะไปฝากปู่ผ่องเนาะ ปอนก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยนะคะตอนนี้ปอนกำลังเดินทางกลับแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ